สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
และในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งก่อนจะเริ่มดูคลิปทุกครั้งเลยนะฮะ ก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ให้กับช่อง ANGEL DEATHGAME ช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ จากที่มีหลายๆคนนั้นได้ขอกันเข้ามาว่าให้ทำการ Review เจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนให้หน่อย วันนี้ผมเองก็จะมาจัดให้นะฮะสำหรับอัศวินขับเคลื่อนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้แก้ทางคอปู่บอมได้ดีอยู่พอสมควรเลยนะฮะสำหรับอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยจะเป็นสายเทคนิคพลังโจมตีพื้นฐานจัดไปเลย สามร้อยแปดสิบสี่ หน่วย เลือดอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบสาม หน่วย และ speed เก้าสิบ หน่วย สำหรับ skill ที่ หนึ่ง ของเขาอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยจะทำการโจมตีใส่เป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ultimate ดาบสายฟ้า อัศวินขับเคลื่อนจะทำการโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่เป็นแนวนอนจำนวน สาม ครั้ง สร้าง damage ไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์และยังทำให้เป้าหมายนั้นติดสถานะ Force Shield เป็นจำนวน หนึ่ง รอบ ซึ่งจะโดน damage ระเบิดโบนัสไปเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์และอีกความสามารถหนึ่งของเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยนั่นก็คือเมื่อศัตรูนั้นติดสถานะ Force Shield หรือไม่ก็โดน damage จากผลสถานะของ Force Shield มือขวาของเรานั้นก็จะเปลี่ยนกลายเป็นดาบ silver ซึ่งมันจะทำให้พลังโจมตีของเจ้าตัวอัศวินเนี่ยเพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์และยังสามารถเก็บ stat ได้สูงสุดทั้งหมด สี่ ครั้ง ซึ่ง damage โดยรวมทั้งหมดที่เขาจะทำได้เนี่ยนั่นก็คือ เก้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็น ulti ที่ค่อนข้างทรงพลังและรุนแรงมากๆนะฮะเพราะว่าเขาเก็บ stat ได้สูงสุดทั้งหมด สี่ ครั้ง ส่วนติดลบ ห้าร้อย หน่วยอันนี้เนี่ยผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะครับ บางทีผมอาจจะแปลมาแบบคร่าวๆ ไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะ ถ้าอยากจะให้ผมเจาะลึกจริงๆเลยเนี่ย แนะนำรอมันเข้าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวผมจะจัดให้นะจ๊ะ และ skill passive สุดท้ายของเขานั่นก็คือ เมื่อเริ่มการต่อสู้ อัศวินขับเคลื่อนจะเพิ่มค่าความต้านทานให้กับทีม สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สอง รอบ หากอัศวินขับเคลื่อนโดนโจมตีโดยที่ไม่ติด critical damage เขาจะโดนเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกพร้อมยังลดความเร็วของตัวเองลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อศัตรูได้รับสถานะ Force Shield เจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยก็จะเปลี่ยนแขนตัวเองให้กลายเป็นดาบนะครับผมสำหรับรายละเอียด skill ก็จะมีประมาณนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคงจะไม่งง เพราะว่าตัวผมเองก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับศึกดวลเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนไปแล้วก็พูดถึงเรื่อง stat นะที่ว่ามันจะคูณหนึ่งคูณสองคูณสามในทุกๆ ครั้ง แล้วเวลามันโจมตีเนี่ยคือมันปาดทะลุโล่ปู่บอมด้วย สาเหตุที่มันปาดทะลุโล่เนี่ยก็เพราะว่า damage มันเยอะนั่นเอง ถ้า damage มันน้อยเนี่ยหรือว่ามันไม่ได้เกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไงมันก็ปาดไม่เข้าหรอกครับ แต่อันเนี้ยถ้ามันเก็บ stat ได้สูงสุดเนี่ย damage มัน เก้า ร้อย เกือบพันเลยนะคุณผู้ชม และยิ่งถ้าเราเล่นเป็นสาย damage เนี่ยคือปาดทีนึงหายหมดเลยนะฮะแถวหน้า แต่ข้อเสียของเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนก็มีเหมือนกันนั่นก็คือ passive ของเขานะ ที่จะทำการลด speed ตัวเองลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ตัวนี้ไปเล่นเนี่ยแนะนำนะฮะ ให้เอาไป combo กับพวกเจ้าตัวโจเซ่นะครับร่างปีศาจที่มีสถานะ Force Shield หรือไม่ก็จะเป็นทัตสึมากิร่าง สอง หรือทัตสึมากิซีซั่นสอง แล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งเลย นั่นก็คือเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนเนี่ย ultimate ของเขาเนี่ยจะไม่ใช้ลูกไฟนะฮะสามารถใช้ skill ได้แบบฟรีๆเลย เหมือนกับพวกมูเมงไรเดอร์หรือหน้ากากหวานซีซั่นสองนั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการ combo สายสัมพันธ์ของเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนกันบ้างสำหรับเซตแรกเลยจะเพิ่ม damage ไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยเจ้าตัวคริงซอมบี้แมนตัวละครที่ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์และดาร์กชายอันที่ สอง ครับผมเพิ่ม damage เหมือนกันนะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยเจ้าตัวจักรพรรดิเด็ก จีนอต เอส อาร์ เมทัลไนท์และจีนัสส่วน combo อันสุดท้ายนะครับที่เพิ่มเลือดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือเจ้าตัว จีนอต เอส อาร์ ตัวธรรมดากระสอบทรายตัวนี้ นั่นเอง ส่วนรูปร่างโมเดลของเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนนะครับ ก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะ จุดโดดเด่นของเขาเลยนั่นก็คือดวงตาสีแดงนะครับ บอกเลยว่าดุเดือดเผ็ดมันอย่างแน่นอนฮะ ในส่วนต่อมากระผมเองก็ขอแนะนำเรื่องเซต item กันสักหน่อยนึงอย่างที่ผมพูดไปนะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยข้อเสียก็คือ speed มันจะโดนลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองไปยัดพวก damage pure ๆเลย ซึ่งจะใส่เป็นเซตดาบหรืออัศวินก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราโจมตี สาม ตัวขึ้นไปเนี่ย damage มันจะโดนเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ บอกเลยว่าปาดทีนี่คือหายแน่นอนครับ damage มันจะแรงมากๆ แล้วก็ถ้าเราอัพอุปกรณ์มาเป็น สาม ดาวแล้วเนี่ยคือ damage มันก็จะเพิ่มขึ้นนะ จากเดิมเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่อันนี้เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ถ้าติดสถานะ Force Shield เนี่ย damage โบนัสที่จะโดนเนี่ยก็คือ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมไปถึง stat ที่เราเก็บเนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าหากเราเก็บสูงสุดได้ สี่ stat damage ก็จะเพิ่มไปเลย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่า damage นี่โคตรของโคตรจัดจ้านแน่นอนครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดู damage อัศวินขับเคลื่อนที่ หนึ่ง ของเซิร์ฟเวอร์กัน ว่ามันจะปาดแรงขนาดไหนนะฮะ ผมเองเนี่ยก็ไม่มั่นใจอยู่เหมือนกันนะว่าผมจะยื้อ turn ได้ถึงตอนอัศวินเขาปาดหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย damage เขาหนักมากๆนะ เริ่มต้นก็ทัตสึบากินะครับ เปิดไปก่อนเหมือนเดิมตัวที่มี speed เร็วที่สุดนะ damage ล่อไปทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านนะฮะเมื่อกี้ อ่ะตอนนี้ยุงแดงก็ปาดมาห้าล้านสี่เหลือหมาตัวเดียวนะครับ โดนปู่บอมเข้าไปห้าแสนนะเกือบตายแล้วยุงแดงไล่โจมตีมาอีกหนึ่งทีครับจังหวะนี้ก็ยังไม่ตายครับผมเลือดเด้งมาผุดพรับโกเคสึเตะมาหนึ่งทีหายไปเลยฮะ แม่เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียดายจริงๆนะไม่ได้เห็นอัศวินขับเคลื่อนเขาปาดนะฮะแต่จากที่เราได้สังเกตเมื่อกี้นั่นก็คือถ้าเราติด Force Shield ปุ๊บเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากมือธรรมดานะครับกลายเป็นมือดาบทันทีเลยนะเดี๋ยวเราลองสังเกตดูใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเริ่มต้นอันแรกเลยนะก็เหมือนเดิมครับทัตสึมากิเปิดมาเพื่อให้ติด Force Shield นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวลองสังเกตอ่อมือของเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนนะต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้มันยังไม่ได้เข้าสู่สถานะมือดาบนะจ๊ะอ่าแล้วตอนนี้ระเบิดกันไปหมดแล้วอ่าเหลือตัวเดียวเอาตายกันไปแล้วฮะนี่ฮะมือดาบมาแล้วฮะคุณผู้ชม จากเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยรู้สึกว่า มือดาบที่เขาจะต้องเปลี่ยนเนี่ยระเบิดของ Force Shield ต้องทำงานก่อนด้วยละมั้งนะฮะเขาถึงจะเปลี่ยนจากมือธรรมดากลายเป็นมือดาบนะครับ แล้วก็ stat ของเขาเนี่ยก็จะเก็บเรื่อยๆนะครับทีละหนึ่ง stat นะเริ่มแรกอ่ะอันนี้กลายเป็นสอง stat แล้วนะฮะคุณผู้ชม โอเคถ้าปาดเนี่ยคือ damage มันจะแรงมากนะเดี๋ยวเรามาลองสังเกตดูมือดาบของเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะแล้วก็ลองดูจังหวะเขาปาด ulti นะครับว่ามันจะทะลุโล่ปู่บอมหรือไม่นะ ถ้ายิ่ง damage แรงอย่างที่ผมพูดไปยังไงก็ทะลุแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวหน้ากากหวานหรือตัวละครอื่นๆที่มันจะแบบทะลุโล่ได้นะฮะก็มีทัตสึมากินี่แหละนะครับถ้า damage มันแรงจัดๆเนี่ยอาจจะทะลุได้นะครับเหมือนตอนที่ผมเจออันดับหนึ่งอะเนาะโดนไปสิบเอ็ดล้านนะคือแบบยังไงก็ทะลุแน่นอนนะฮะแต่ถ้าเรา damage เบาเนี่ยก็ damage ไม่ค่อยเข้านะครับเข้านิดๆหน่อยๆโอเคโกเคสึเปิด ulti มาฮะโอเคทัตสึมากิเปิดมาจังหวะนี้ครับผมติด Force Shield กันไปครับ damage เข้าหกล้านสี่ แล้วก็ดูที่อัศวินขับเคลื่อนนะครับรอจังหวะมันเปลี่ยนจากมือธรรมดากลายเป็นมือดาบนะแล้วก็ไอ้กล่องของเขาเห็นกล่องข้างๆไหมกล่องข้างตัวละครของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นดาบนะฮะเห็นไหมฮะคุณผู้ชมอ่าแล้วมาปาดแล้วครับจังหวะนี้นี่ไงเต็มเต็มครับผมทะลุเข้าไปดิครับจะรออะไรล่ะห้าแสนสามนะครับผมถือว่าเป็น ulti ที่ค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะยิ่งเก็บ stat เยอะ damage ยิ่งแรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะยื้อ turn ให้มันนานๆหรือให้ตัวละครมันยืนนานๆและเก็บ stat ได้สักประมาณคูณสี่อย่างเงี้ยแนะนำให้ใส่เป็นเซตเลือดก็ได้นะเพราะว่าต้นคลิปผมแนะนำให้ใส่เป็นเซต damage เพื่อที่จะปาดทีเดียวแล้วหายไปเลยนะฮะเดี๋ยวยังไงถ้ามันมี return อีกครั้งนึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะสำหรับเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนกะว่าจะสุ่มหาอยู่เหมือนกันแต่พอดีเดือนหน้าเนี่ยจะกลายเป็นเจ้าตัวโซนิกนะครับซีซั่นสองมาก่อนนะครับเป็นตัวละครตัวใหม่นะใครที่อยากรู้ skill รู้รายละเอียดอะไรเนี่ยแนะนำให้กดติดตามช่องของผมไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะพยายามแปลมาให้อาจจะมีแปลผิดแปลถูกบ้างก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเซิร์ฟจีนนะครับจะอัปเดตระบบมาใหม่ด้วยเป็นระบบ rune ของทีมซึ่งมันจะทำให้ค่าพลังโจมตีของเราหรือค่าพลังทีมของเราเนี่ยเพิ่มเยอะกว่าเดิมมากๆเลย นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอผมทำความเข้าใจสักระยะหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวจะมา Review ให้ได้รับชมกัน ว่าระบบนี้เนี่ยมันมีอะไรยังไงกันบ้าง ยังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมทำการกด LIKE กด SHARE กด Subscribe และกดปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง ANGEL DEATHGAME รวมไปถึงการเป็นกำลังใจให้กับช่อง ANGEL DEATHGAME ของ แอดมินนิว ด้วยนะจ๊ะ แล้วถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มเกม One Punch Man นะครับ ลิงก์ร่วมกลุ่มอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอ รวมไปถึงลิงก์โหลดเกมเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะฮะ วิธีการสมัครวิธีการทำให้เล่นเซิร์ฟเวอร์จีนย่อได้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งหมดเลย และสำหรับคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชมตอนต่อไปได้เลยนะจ๊ะ